ขณะนี้เป็นเวลา ห้าโมงเย็นนะฮะ ผมมายืนตรงเวลานี้เพื่อ บอกเตือนไปยัง ประชาชนคนไทย ว่ามันถึงเวลาที่ประเทศไทย จะต้องแสดงตัวแสดงตน ต่อเวทีโลก ด้วยบทบาท เป็นชาติ มหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งประเทศไทยมีลิขิต จากพระโบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยา นะครับ แล้วประเทศไทยก็เป็นเช่นนั้น มาตลอด หนึ่งถึงเก้ารัชกาลก็ตรง พอถึงรัชกาลที่สิบแล้วจะต้องเป็นชาติ สกาวิไลซึ่งมันใหม่หมดทุกอย่างเป็นการวางรากฐานใหม่ที่จะเตรียมตัวไปเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเองดังนั้น เมื่อถึงรัชกาลที่สิบแล้วประเทศไทยจะวางรากฐานใหม่ ทิ้งของเก่าหมดเลย วางรากฐานใหม่เป็นชาติ เตรียมตัวจะเป็นชาติมหาอำนาจ ด้านซอฟต์พาวเวอร์ เพราะว่าโลกขณะนี้ ทั้งจีนและอเมริกา ทำสงคราม สงครามการเงินการค้าสงครามเศรษฐกิจกันอยู่นะครับ ซึ่งสงครามแบบนี้ มีแต่การ สร้าง อุปสงค์อุปทาน แล้วก็มี supply chain ป้อน supply chain ก็ต้องไปหาแหล่งวัตถุดิบ แหล่งวัตถุดิบใช้มากๆโลกก็เบี้ยวก็เพี้ยน ก็เกิดภัยพิบัติต่างๆตามมา อันเนี้ยประเทศไทยสามารถประกาศได้เลยว่า เป็นประเทศที่ จะไม่ใช้ supply chain มากมาย ที่ใช้ทรัพยากรกันมากมาย ประเทศไทยจะประกาศวิถีชีวิตใหม่ของ ประชากรโลก ซึ่งจะมีสี่สไตล์สี่วิถีชีวิต ซึ่งประเทศไทยจะ ทำให้ดู จะปกครองให้ดู จะสร้างให้ดูจะทำให้เห็นนั่นเองนะครับ ไอ้เมืองสี่สไตล์เนี่ยมันเป็น เป็นเมืองที่ประเทศไทยกำหนดขึ้นมา มันทำให้ได้ ได้การ balance นั่นเอง balance นะฮะหมายว่า โลกก็ไม่ต้อง รวดเร็วเกินไปนะ มีความไฮเทคเร็วเกินไปเกินมนุษย์ไปนะฮะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรีบรีบร้อนเร็วเกินไปเพราะมันแย่งทรัพยากรธรรมชาติกันไปเยอะ นะ มนุษย์จะอยู่อย่างมนุษย์แล้วล่ะประเทศไทยจะประกาศแล้วนะประเทศไทยจะประกาศ เป็นทางเลือกใหม่นะที่มนุษย์มนุษยชาติก็คือพลเมืองทั้งโลกเนี่ยจะมีศักดิ์มีศรีความเป็นมนุษย์มาก มากขึ้น นะ ด้วยการมีเมืองสี่สไตล์นั่นเองนะครับ เพื่อจะลดความร้อนแรงของโลกยุค เอ ไอ นะให้มันเหลือแค่หนึ่งในสี่ นะจากเมืองสี่สไตล์ให้มันเหลือแค่หนึ่งในสี่สไตล์ นะเราจะพึ่งพาอาศัยมันอย่างนั้นแต่ถ้าเผื่อว่าจำเป็นต้องพึ่งพาเพิ่มขึ้นอีก ก็ไม่เกินครึ่งหนึ่งก็เรียกว่ามาได้ครึ่งหนึ่ง เพื่อจะ balance กันนั่นเองกับวิถีชีวิตของมนุษย์ศักดิ์ศรีของมนุษย์ จิตใจของมนุษย์นะเพราะมันอยู่แบบมนุษย์นะเพราะนั้น มนุษย์จะอยู่อย่างศักดิ์ศรีมนุษย์เนี่ย สามในสี่ เพื่อเปิดให้ไอ้ เทคโนโลยีมันที่มีหนึ่งในสี่ขยายตัวได้ก็เพียงแค่ หนึ่งในสองนั่นเองเพราะฉะนั้นมันจะมันก็จะ balance กัน นะ อันนี้คือตั้งเกณฑ์ไว้อย่างนี้เป็น buffer นะทีนี้จะทำอย่างไรให้เป็นอย่างนี้ก็ต้องประกาศเลยครับประกาศ อ่าประเทศไทยต้องประกาศจุดยืนแบบนี้นะครับ เราเป็น ประเทศพุทธแล้วประชาชนไทยเนี่ยเนื่องจากถูกหลอก ถูกหลอกมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า นะ หลอกลวงประชาชนทุกคณะรัฐบาลตั้งประเทศก็ผิดหลักหมดไม่ไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยประชาชนจึงเลย ล้มลงหมดเลยล้มระบบระบอบการปกครองไทยหมดเลยแล้วประชาชนมันยึดเอง ทำการปกครองประเทศเองโดยประชาชนไทยเป็นแห่งแรกของโลกที่ประชาชนปกครองตนเองโดยไม่มีการเลือกตั้งไม่มีคณะรัฐบาล นะแต่เป็นอัศวินภารกิจไปทำหน้าที่แทนนะครับ อย่างเงี้ย จึงจะเป็นเรื่องถูกต้องเพราะฉะนั้นประชาชนชาวไทยต้องร่วมประกาศ กับนักปฏิวัตินะงานแบบนี้ปัญหาที่ประเทศสะสมมามากมายอย่างนี้ท่านไปใช้บริการพวกม็อบพวกพรรคการเมืองหรือรัฐบาล ไม่ได้หรอกครับแก้ปัญหาไม่ได้พวกนี้แก้ปัญหาไม่เป็น แล้วอย่างไม่มีหลักวิชาที่ถูก นะเขาไม่มีถึงมีถูกเขาก็ไม่มาใช้พอใช้แล้วเขาไม่ได้อะไร นะแต่ที่นี่ ผมเป็นคนแรงงานอ่ะมันไม่มีอะไรอ่ะคนแรงงานมันก็ต้องทำอย่างตรงไปตรงมาดิครับมันไม่มีอะไรนะครับมีก็เพียงแต่ผมได้ ลิขสิทธิ์ในการแก้ปัญหาประเทศ ผมคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทั้งหมดทั้งมวลที่เปลี่ยนจากประเทศไทยตัวปลอมเป็นประเทศตัวจริงและเป็นชาติมหาอำนาจเนี่ย ผมคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกับ ผมทำหน้าที่เป็นนักออกแบบเป็นสถาปนิก เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอย่างเงี้ยนะครับ เปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยนะฮะสร้างใหม่ขึ้นมาหมดเลยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องจ่ายอยู่แล้วไอ้ค่าแรงงานค่าคิดค่าไอเดียค่าสถาปนิก ค่าเขียนแบบค่าออกแบบค่ารับเหมาก่อสร้างอะไรเงี้ย มันจ่ายอยู่แล้วแต่ผมคิดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกถูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกนะฮะเออ ทีนี้ผมเป็น นักคิด นักประดิษฐ์ นักสถาปนิกอะไรเงี้ย ได้แค่แค่เขียนแบบเสนอไอเดีย แต่ไม่มีเงินทุน จะไปเอาเงินทุนเขาก็ไม่ให้เขาไม่เชื่อถือคนแรงงานเพราะฉะนั้นคนแรงงานทำยังไงก็ต้องสร้างขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากขึ้นมา เพราะว่าจะต้องไปเลียนแบบพระเจ้าตากหนึ่งในการ ทิ้งราชธานีเก่าแล้วสร้างราชธานีใหม่ แล้วบรรยากาศประเทศไทยมันช่างเหมือนละไม้คล้ายเหมือนเหลือเกิน เพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสสร้างกระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองขึ้นมาเลยนะทีนี้กระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองไม่มีเงิน คนแรงงานไม่มีเงินเพราะคนแรงงานก็จะเกิดรับ การสนับสนุนจากท่านเพียงสองร้อยบาท แล้วก็ให้ท่านจ่ายอีกวันละหนึ่งบาทเป็นเวลาสิบปี เพื่อจะครบหนึ่งร้อยปีประเทศไทยจะฉลองเหมือนอย่างที่จีนฉลองนั่นเอง นะคราวนี้เราจะฉลองมั่งละประเทศไทยฉลองมั่ง เราเสียเวลาไป หลงทางมาเก้าสิบปีมันก็นานเกินละมันมันสายเกินละต้องรีบแล้ว นะปีหกห้าต้องรีบแล้ว นะอีกเหลือเวลาอีกสิบปีนะ เราจะได้ครบหนึ่งร้อยพอดีนะเราบอกว่าคงเข้าใจนะเพราะเราเปลี่ยนการปกครองมาสองสี่เจ็ดห้าไง ลงท้ายด้วยเลขห้าเพราะนั้นมาถึงปีหกห้าไปอีกสิบปีก็เป็นเจ็ดห้ามันก็ตรงกับ ร้อยปีพอดี เพราะฉะนั้นในช่วงสิบปีเนี่ยเราจะพิสูจน์ให้ชาวโลกได้เห็นว่า ประชาชนชาวไทยปกครองประเทศและสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจได้จริงๆสำเร็จจริงๆ นะในช่วงสิบปีนี้แต่ช่วงเจ็ดสิบปีมันจะจะจะมีช่วงเปลี่ยนถ่ายไอ้ช่วงเปลี่ยนถ่ายนี่แหละครับผมจะมาอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่าย สองปีซึ่งก็ไม่ต่างกับช่วงเปลี่ยนถ่ายก็เหมือนกับผมเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอ่ะมันต้องสร้างคฤหาสน์หลังนี้ใช้เวลาสองปี นะครับรื้อของเก่าออกหมดบ้านที่เป็นบ้านไม้โกโลโกโส นะรื้อปรับรื้อลงหมดจนราบคาบไม่มีอะไรแล้วปรับพื้นที่ใหม่วาง landscape ใหม่ นะแล้วก็ค่อยๆสร้างขึ้นมาก็เป็นบ้านใหม่เป็นเมืองใหม่ อ่าเป็น smart city เลยอย่างเงี้ย smart home smart คฤหาสน์อย่างเงี้ย นะ นั่นคืองานผมคืองานวางรากฐาน เหมือนเป็นช่างอ่ะช่างเทคนิควางรากฐานวางระบบภายในบ้านเรียบร้อยแล้วเนี่ยสองปี ผมก็ไม่อยู่แล้วก็ไปแล้วนะ แล้วตัวเจ้าของบ้านนั่นคือประชาชนนะเข้ามาอยู่แล้วก็ พัฒนาต่ออีกสิบปีก็ฉลองบ้านใหม่เป็นบ้านโอ้โห ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองสิบปีมีกำไรแล้วอย่างเงี้ยนั่นแหละท่านจึงประกาศครบรอบร้อยปี นะงานผมมีหน้าที่สองปีนะ แต่สองปีผมไม่ได้หายไปเลยก็ยังอยู่ในตำแหน่งแต่ลดบทบาทลงมานะจากที่เป็นตำแหน่งสูงสุดเป็นนักปฏิวัตินะครับ ซึ่งวางรถแบบสองไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ลงมากลายเป็น ลดตำแหน่งลงมาเรื่อยๆสักครึ่งหนึ่งก็ค่อยครึ่งหนึ่งในสุดก็ ก็ไม่ต้องไปยุ่งแล้วเพราะประชาชนแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็เชื่อว่าภายใน คือสองปีนี่ลดมาเหลือครึ่งหนึ่งอยู่หนึ่งสมัยสี่ปีสี่ปีแล้วก็เห็นว่าอยู่ดีกันแล้วก็ อาจจะเหลือแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่ไม่เป็นอะไรแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่มีผลอะไรเพียงแค่เฝ้ามองเฉยๆหรือไม่มีเลยก็ได้อ่าอยู่แค่อีกสี่ปีก็จบ งานผมก็จบ ผมจะอยู่ทำไมให้มันยุ่งยากว่าผมอยู่สองปีก็พอแล้วที่เหลือประชาชนก็ช่วยตัวเองได้แล้วเพราะว่าผมฝึกให้เป็นปกครองตนเองไง ท่านก็ฝึกปกครองตนเองไปสองอีกสี่ปีหนึ่งสมัย นะครับ สองปีผมก็พอเพียงแล้วผมอายุต้องหกสิบหกแล้ว นะเวลาที่เหลือมันต้องท่องโลกต้องมีสิ่งประดิษฐ์มีเรื่องที่จะทำอีกเยอะ ยิ่งทางด้านจิตวิญญาณก็ต้องฝึกจิตวิญญาณกันใหม่นะครับเพราะว่าสร้างเป็นรัฐพุทธแล้วก็จะต้อง อ่าส่งภาษีความทุกข์สุขด้วย จี ดี เอส ประกาศ จี ดี เอส นั่นเองนะพาโลกเข้าสู่โหมดสันติ แล้วก็เป็นประเทศที่ประกาศเลยว่า มามาดูแลโลกรักษาโลกด้วยการสร้างเมืองสี่สไตล์สไตล์ที่สามนั่นเป็นเมืองตามภูมิศาสตร์นั่นแหละเราจะ ดูแลทะเลดูแลป่าเขานะครับ อ่าคือรักษาโลกอ่ะ โลกใบนี้นะเยียวยาโลกนะเป็นแบบนี้นะ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ในแผนอย่างนี้หมดแล้วแล้วประกาศตัวประกาศตนเป็นแบบนี้มันคือประเทศไทย ตัวจริงแล้ว มีอัตลักษณ์แบบนี้ทำแบบนี้ประชาโลกเขาจะสนับสนุนทั้งนั้นแหละ นะ เพราะว่า ทุนนิยมมันทำให้เกิด ความต้องการสูงมันก็เลยทำให้โลก ถูกใช้ทรัพยากรไปเยอะโลกก็เลยเพี้ยน มีภัยพิบัติเกิดขึ้นอย่างนี้แต่ประเทศไทยมาประกาศเยียวยาโลก อ่าเยียวยาโลกด้วยระบบระบอบการปกครองใหม่พร้อมระบบการค้าใหม่ ที่ ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดโลกก็ได้รับการเยียวยาด้วยดังนั้นภาพลักษณ์นี้มันเป็นภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่ เราประกาศได้เลยรีบประกาศด่วนนะผมมาแจ้งให้ทราบแล้วก็เริ่ม action กันด่วนเพราะนั้นเขาเชิญสมัคร สมัครเป็นเข็ม วัคซีนเข็มที่สี่เพราะว่าตัวประเทศมันก็ป่วยก็มาสมัครเสียก็จะได้บันทึกภาพใบหน้า ลงทะเบียนเป็นลายลักษณ์อักษรในระบบดิจิตอลส่วนระบบ ฟิสิกส์ก็ไปลงที่วัดวัดก็จะมีพระนับ เก็บใบแสดงเจตจำนงนะครับ นะฮะแล้วก็วัดไอ้ลง ไอ้ตำบลก็จะมีกิจกรรมทำ อ่าแล้วก็ตั้งเป็นขบวน อ่าเป็นเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจก็จะเริ่ม อ่าเริ่มบริหารประเทศแล้วนะก็หวังว่า คงทำกันไม่ยากนะแต่อย่าลืมจำไว้ว่าเราต้องประกาศ นะประกาศ กู๊ดวิวของเราใหม่ เป็น supreme will เลยเจตจำนงอันสูงสุด ให้กับโลกโลกจะได้รู้ว่าประเทศไทย ตื่นแล้วแล้วประเทศไทยตัวจริง กำลังจะโชว์ตัว performance ต่อเวทีโลกให้เห็น ตามรถแบบสองที่ผมออกแบบไว้ขอเชิญเขาเรียนรู้รถแบบสองกับทุกท่านครับ สวัสดีครับ